ไปที่ BBC ครับ BBC ของอังกฤษ รายงานว่าทนายอานนท์ นำภานักกิจกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของไทยถูกจำคุก 4 ปีด้วยข้อหาตามมาตรา 112 BBC ระบุว่าเป็นข้อหาเกี่ยวกับสถาบันที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก BBC รายงานว่าข้อหานี้ถูกตั้งขึ้นหลังจากการปราศัยเมื่อเดือนตุลาคมเมื่อ 3 ปีก่อน โดยชี้ว่าทนายอานนท์เป็นทนายความสิทธิมนุษยชน แล้วก็เป็นนักกิจกรรมคนแรกๆที่ออกมาพูดถึงบทบาทของสถาบันในที่สาธารณะ BBC เขียนเลยครับว่าการปราศัยครั้งนี้ของทนายอานนท์เนี่ยมีความเสี่ยงมาก เพราะว่าในไทยยังมีกรณีที่มีผู้ถูกลงโทษจำคุก 30-40 ปี จากการโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียที่ถูกตีความว่าเป็นการหมิ่นสถาบัน อย่างไรก็ตามการปราศัยดังกล่าวถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับ BBC อธิบายในกรณีนี้ว่าสัปดาห์ต่อมาหลังจากที่ทนายอานนท์ปราศัยในครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่ง BBC ระบุว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย การชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันแล้วก็นำไปสู่การชุมนุมใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2020 รายงานระบุว่านับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนั้นเป็นต้นมาดูเหมือนว่าการบังคับใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจะพุ่งสูงขึ้นนะครับเพื่อจัดการกับแกนนำผู้ชุมนุมขณะที่ทนายอานนท์ นำภาก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาอื่นๆด้วย BBC ยังอธิบายว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของไทยห้ามใครก็ตามดูหมิ่นสถาบันและก็อาจถูกลงโทษด้วยการจำคุก โดยกฎหมายฉบับนี้มีการบังคับใช้มากขึ้นหลังการรัฐประหารเมื่อปี 2557 พร้อมชี้ว่าการดำเนินคดีนี้เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ที่กรณีของกฎหมายอาญามาตรา 112 ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งจากกรณีที่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งจากการหาเสียงด้วยนโยบายปฏิรูปรวมถึงการหาเสียงด้วยนโยบายแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 อย่างไรก็ตาม BBC ชี้ว่าการชูนโยบายแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ทำให้สมาชิกวุฒิสภาที่แต่งตั้งโดยกองทัพ สามารถสกัดพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแม้ว่าจะสามารถรวมเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกินครึ่งก็ตาม โดยบรรดาสมาชิกวุฒิสภามองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างภัยคุกคามต่อสถาบันครับ นี่ BBC นะครับ BBC พูดอันนี้ ไปดูสื่อญี่ปุ่นกันบ้างครับไปดูสื่อในเอเชีย นิเคอิเอเชียสื่อญี่ปุ่นรายงานถึงกรณีทนายอานนท์ นำภาเมื่อวานนี้เหมือนกันครับนอกจากรายละเอียดของคดีแล้วในช่วงหนึ่งนิเคอิเอเชีย ยังอธิบายว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นเหมือนเกราะไม่ให้สถาบันถูกวิจารณ์ โดยมีโทษจำคุกสูงสุดถึง15ปีซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกตั้งคำถามจากหน่วยงานสิทธิมนุษยชนนานาชาติ นิเคอิเอเชียอธิบายเกี่ยวกับกรณีของทนายอานนท์ นำภาว่าเขาคือแกนนำผู้ประท้วงที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นเยาวชนซึ่งผู้ประท้วงในตอนนั้นเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งรวมถึงมีข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันและยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นิเคอิเอเชีย ระบุนะครับว่าสถิติถึงเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีผู้ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 112 อย่างน้อย 257 คน นับตั้งแต่ปี 20 ไปดูกันต่อครับยังอยู่กับเอเชียครับไปดูที่เว็บไซต์ South China Morning Post ซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษในฮ่องกงนะครับ South China Morning Post ให้ข้อมูลคดีของทนายอานนท์ นำภาโดยระบุว่าทนายอานนท์ นำภาได้รับการประกันตัวเมื่อปีที่แล้วและเคยถูกสั่งกักบริเวณหลายครั้ง และในตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการยื่นขอประกันตัว สื่อฮ่องกงระบุว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายหมิ่นสถาบันที่เข้มงวดที่สุดกฎหมายหนึ่งในโลกพร้อมยกตัวอย่างกรณีผู้ต้องหาหญิงอายุ 64 ปีคนหนึ่ง ที่ถูกลงโทษจำคุก 43 ปี สื่อฮ่องกงอธิบายว่าการดำเนินคดีทนายอานนท์ถือเป็นท่าทีเป็นภาวะถอยหลัง ต่อกลุ่มที่ต้องการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เคยถูกมองเมื่อหลายปีก่อนว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเลย ว่าความเคลื่อนไหวในรูปแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทย สื่อฮ่องกงยังรายงานอ้างคำพูดของทนายอานนท์ในชั้นศาลครับที่ระบุว่าเขาพร้อมที่จะสูญเสียเสรีภาพและไม่เสียใจกับสิ่งที่เขามองว่าเป็นการเสียสละส่วนตัวเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ทนายอานนท์ยังระบุด้วยนะครับว่าการประท้วงที่นำโดยกลุ่มเยาวชนได้สร้างปรากฏการณ์เป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างมากที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ นี่คือ กรณีที่เกิดขึ้นเป็นข่าวในประเทศไทย ที่กลายเป็นเรื่องในระดับโลกนะครับ สื่อทั้งในโลกตะวันตก สื่อในโลกตะวันออกหยิบเอาเรื่องนี้ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไปรายงานต่อแล้วก็มีคำอธิบายในรูปแบบที่เรารายงานให้ทราบกัน
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.